กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคนบ่ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเตียงตอนค่ำๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเตียงก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปหา <coughs> ยายหอมหรือว่าแม่ตู้หอมพี่น้องอยู่บ้านนากอยนครไกรสอนพรหมวิหารเนาะแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องหลายคนอาจจะลืมแล้วแหละแต่ว่า <laughs> พี่น้องหลายคนอาจก็ยังจำได้เนาะ ยายหอมที่บ่เตียงอะนะเคยไปปลุกเฮือน แล้วก็ ทั้งเบา ลาวเบาพรเนาะหลายคนพี่น้องเอ้ย เข้าไปช่วยกันเจาะน้ำเจาะในให้เราพี่น้องเอ้ยเนาะ สมทบกันนั่นแหละแต่ก่อนตั้งแต่ปีก่อนได้ปีหนึงนะนะพี่น้องเอ้ยเว้าง่ายๆก็ได้เนาะ บัดนี้ก็เลยมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็น แล้วก็เพิ่นอยากให้บ่เตียงเข้าไปเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งเนาะเพิ่นเห็นคลิปเก่าๆเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้ให้บ่เตียงซื้อข้าวซื้อมาม่าปลากระป๋องคือเก่านั่นแหละเนาะแล้วก็เอาเอาเงินไว้ให้เพิ่นแหน่พอได้ซื้อขมะคำพูว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็โอเคบ่เว้าหลายยายกันห่างพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งไปอัปเดตแล้วก็ ไปถามไถ่ข่าวคราวเบิ่งลาวว่าเป็นจั่งใดพี่น้องเนาะชีวิตการเป็นอยู่ของลาวพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่มื้อนั้นฮอดมื้อนี้ก็อยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขอยู่บ่เนาะบ่เตียงก็บ่ได้เข้าไปหาเราโดนเฮงพี่น้องเอ้ย ก็มีให้มีแต่ชุเขาเบาเบาลาวแล้วก็เบาพรพี่น้องเอ้ยแวะเวียนกันเข้าไปเยี่ยมเบิ่งลาวเนาะแต่บ่เตียงก็บ่มีเวลาไปพี่น้องเอ้ยโอเคบ่เว้าหลายใจกระทั่งไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องว่า ชีวิตยายหอมสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะจนมื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องโอเคพ่อแม่พี่น้องบ่เตียงก็มาฮอดเรือนเราเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็เอารถหมุนเข้าไว้กอไผ่เนี่ยฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยพอดีฝนตกลิ้น ค่ำได้บ่เผื่อบ่บ่เตียงสิมาฮอดเนาะ สบายดียาย เอ้
เรือรถ
อ อ้ออยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
จ้าจ้า
โอ้ไปไปขึ้น ถึงหำถึงเฮือนบ่หากะเห็นบ่ คิดฮอดเฮาอยู่บ่
คือนอนและจมอยู่
บ่ จมอยู่บ่โอ
ดู
้ บ่ได้มาแต่หึงเนาะ
ดู
อืม <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยัง
นอน
เฮ็ดหยังอยู่กินข้าวกินน้ำล่ะบ่
กินข้าวกับกันตำถั่ว
เด้อเด้อขออนุญาตเด้ออ่า
เจ้าเจ้า
โอ้ อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่เจ้าก็ได้
เจ้า
โอ้โดยโดยโดย เอ้อ
ใครจะจื้อว่าบ่เห็นรถแต่หึง
พี่น้อง อืมบ่จื้ออยู่บ่
เอารถ รถไฟผมมาจอดชุกไปใช่บ่คน
<laughs> เออ <laughs> <laughs> บ่ได้มาแต่หึงเนี่ยเนาะ
เจ้า
เออส่วนหลายไผไผมาเยี่ยมเลยบ่าวลาวมาบ่
มา
อ๋อ
มากับเพิ่นให้เงินแม่
อ๋อ
สี่แสน
โอ้ย โดยโดยโดย เออ
จมว่านนี้
จมหาเฮาน่ะ
เจ้า
โอ้จมมาได้ใด
โอ้ยตัวลูกกูอยู่บนโคกก็บ่มา จะไปอยู่
<laughs> โอ้จมหาอยู่บ่
เลย
อืม <laughs> จมมาปุ๊บมาปั๊บเลยแม่นบ่
เลย
<laughs>
มักแถวก็ออกนอนหน้าน้อง
อ๋อ
ช่วยเขาลูกเอ้ย
โดยโดยโดยเจ้าอยู่ผู้เดียวบ่นี่
อยู่ผู้เดียวนอนผู้เดียว
อ๋อ โดยข้าวน้ำซ้ำปลาเจ้ากินก็มีอยู่บ่ยาย
บ่มี
บ่มีเจ้ามาใช้สกินเดี๋ยวนี้
เลย ไปขอน้ำลูกน้ำหลานมากิน
อืม คนลูกน้ำหลาน
โดย
โดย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  อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมมันลูกชายเจ้าก็ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนานํเพิ่นใช่บ่
เลย
อ๋อ
เห็ดหน้าน้ำ น้องลูกชายละ
แล้วเพิ่นเอาให้บ่
เลย
อ๋อเพิ่นให้ได้ไดยายปีหนึ่งเดือนหนึ่งเท่าไหร่เนาะ
ปี เพิ่นให้สิบชอ
อืมโดยก็กุ้มอยู่บ่สองคนสิบสองกิน
กู้มือ
โอ้ เจ้าเจ้าเจ้ามื้อนี้ยายกินข้าวกับหยังนะเจ้าว่า
ตั้มมักทั่วบ่มีเงินชื่อก็จะเอาให้
อื ม โดยโดยโดย อยู่ผู้เดียวคือเก่าเนาะ
เลย
เออแต่ก็คล้ายกว่าเก่าอยู่ฝนก็บ่ได้รั่วบ่ได้รินน่ะว่า
บ่
อื
ญาติแต่จะลุก
ม
<laughs>
โดย
ผ้าเหลื่อมตะปูมจิกหัว
อืมย้านแต่ว่าลมพายุอันนั้นเนาะ
เลย
โดยโดยโดย อืม
ผม
ฟืนไฟเอาใช้เหยืองนี่ยาย
ตะเกียง
อืมใช้ตะเกียงอยู่ อันน้ำในก็ใช้ดีอยู่บ่
ออกแห้งอยู่ลูกเลย้
โอ ยังบ่ได้เป็นหยังเนาะยังใช้สะดวกคือเก่า
บอก
โดยโดยโดยใครสิดอกซะพี่น้องเอ้ย อืมเฮาก็บ่ได้สู่มาไปเห็น บ่าวลาวกับบ่าวพรแล้วก็ทั้งหลายคนเปลี่ยนกันมาเยี่ยมเฮาก็เลยบ่ได้มาเนาะ เพิ่นมาเรื่อยอยู่บ่
มาเรื่อย
โอ้ โดยโดยโดย
มาเพิ่นก็ให้เถื่อสามสิบสี่สิบ
อืม
มาเยินให้
โดย เอ่อพอได้ซื้อกินเนาะข้าวหมากคำพู
โอ้ เด้อ
<laughs>
ที่แล้วนี่มื้ออื่นก็ไปอันบุญแจกบ่มีเงินจักกีบ
บุญแจก
เออบัดสว่าง
อื มไปบุญแจกยังมีบุญแจกอยู่บ่ยามนี้กะ เอ้า
คนตายนะก็จะมาแผ่
โอ้เนาะ
โดย
ยามเดือนเจ็ดเดือนแปดเดี๋ยวก็มีบุญอืมเออบ่มีเงินเฮาไปบุญเดี๋ยวนี้
<laughs> นางเจ้าอยู่
เอ
<laughs> เขาบ่มา
อ โดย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 
ผมก็จะมาก็ได้อยู่
อืม
<laughs>
เพิ่นมาเพิ่นก็ยื่นให้ผู้เล็กผู้น้อยเนาะ
เออ
โดยโดยโดย
บ่จักกันตอนเพิ่นไปป่าแชติงแล้ว
อืม
มาไอ้แม่เอ้ยเกือบมาตายเป็นเพียง เพิ่นหาไปป่าแชติงเฉพาะบ่เห็น
เออบ่พรบ่
จอยเลย เออ
แม่นแม่นแม่นเพิ่นก็โอ้
จอย
ปะใจจริงจ่อยลงกว่าเก่าเนาะ
อืมคนจะลงมือนะ
เนาะ
เพิ่นมาเป็นไผ แม่จะลงเอาเฮาป่าแชติงว่ะ
อืม
โอ้ยลูกเอ้ยเกือบกูเวนหนาว
<laughs> สิแหล้วความเจ็บความเป็นเนาะมันบ่เข้าไผออกไผพี่น้องเอ้ยก็ยังดีแหล้วยายบ่ได้เจ็บบ่ได้ป่วยบ่ได้เป็นหยังเนาะอยู่ดีมีแฮงอยู่เนาะโอ
โดย โดย บ่ โดย้
ดีแล้วดีแล้ว
คิดเขาก็แช่นอนก็รับ
กินข้าวก็แซ่บพร้อม โอ้ โดยโดยโดยดีแล้วซั่นพี่น้องเอ้ย อืม มื้อนี้น่ะกินแล้วข้าวแลงน่ะบ่
กิน
อ๋อกินแต่เว้นแท้
กินแต่เว้นเลย
อื
กินแล้วก็นอน
ม นอนบัดนี้เนาะโอ้ โดยโดย ฝนหากระตกนี่บ่ยายคือลิ้นแซ่บๆอยู่
เลยหากระตุกเลย
เว้นนี่เพิ่นบ่ได้ตกเนาะ
เลย
โอ้
ไปหาลงไม้
เจ้าหันใด
เลย
อืมหน่อไม้หยังยาย
หน่อไม้ไล่
โอ้หน่อไม้ไร่ก็ออกเลย
ก็ผู้จักว่าที่มาก็เอาไว้แล้วลงมา
อ๋อ <laughs> บ่เป็นหยังได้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 ดีบ่
มา เต็มกระตา
บ่โต
มาว่าเถื่อจังเอามือ
โดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอืม
อยากให้ลูกกิน
อืมเอาไปขายบ่บัดแหละ
เขาเอาเขาให้
เพิ่นเอาข้าวให้แลกกันกับข้าว
เออสิบโล้
โอ โดยโดย คือออกไวแท้ยาย
เออฝนตกมันก็ออกแล้ว
ปกติหน่อไม้ไร่คือว่าแล้วดำนาพู้น
มันออกแล้ว
อ๋อ
พี่ก็มี
โอ้ต้มจ้ำแจ่วคักแล้วหั่นเนาะ
มันเลย อืมมาหลายเสือก่อน
อืม โดยเจ้าบ่ได้เอาไว้กินเองบ่ซะ
สิ บ่ค่อยกินบ่ได้
เป็นหยังยาย
เนี่ยพิษประดง
อ๋อพิษประดงโอ้ประดงก็คือโรคเก้าพี่น้องเนาะ ปวดใจปวดหัวเข่าหัวขาบ่เดี๋ยวนี้
อืม
อืม โดย
พ่อนมาแม่เอ้ยเจ้าจะกินลูกไม้เด้อ
อืม
พิษ
แม่นแม่นแม่น
อืม
พิษได้ดอกไม้พวกประดงขอพวกนี้ กินหยังใช้ยายกินได้แต่ละมื้อเนาะ
กินได้อัน จามเอ็นจามตับ
อื
มื้อหักกะ
ม
ไก่ก็กินยังบ่ได้
อืมไก่แห้งแล้วแหล้วไก่
หมูก็กินบ่ได้คนไปก็ได้เงินดีคนบ่ได้กิน
อืม โดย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 
ป้าเขาอายกิน
อืม
มื้ออื่นก็ไปแล้วบ่มีเงินสิไปซื่อ
สิไปเจ้าสิไปบุญนะ อืมเท่าไรหมู่บุญเพิ่น
บ่หลายหรอกสองพัน
สองพันกีบแต่มันกีบก็บ่มีเดี๋ยวนี้ ป๊าโต
ไปเสียมันก็ไปบ่ได้ลูกเอ้ย
อื ม
ไปเลย
โดย
เฮาเงือกันได้กล้าขึ้น
อืม
ระวัง ไปใช้ได้
โดยโดยผู้ใดไกลขึ้น
จักจังหวะหน่วยเพิ่นก็ชอบมาเอาซะก่อน
บ่จัก อืมไกลขึ้นนี่ไกลขึ้นเฮือนเลย
เออ เลย
แล้วแล้วมีได้เสียบ่บัดนี้
บ่มีแนวเสียของกระแจเขาก็เอาไปนำ
อ๋อ
เขาบ่ได้
โดย <laughs> เดี๋ยวว่ามีแนวเสีย อืมเจ้าสิไปได้ไดซะมื้ออื่น
ไปอัน โม่บุญแต่ก็มา
นั่นแหละเจ้าสิไปได้ใดคือบ่ไกลๆหนึ่ง เจ้าสิย่างไปบ่
ลูก เออ
ป๊าบัดสว่างผู้ใด
หลายคนเลยไปหมู่ไป
อ้าวเจ้าสิไปได้ไดซะ
บางทีเขาเอารถไถไป
อ๋อขี่รถไถนำเพิ่น
ดู
โอ้ โดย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 
เพียงว่ามาคำใส่ลูก
อืมเราไปเวียกทางอื่นพร้อม
โดย
โดยก็เลยมาค่ำแน่
เอ้ย
อ่า
จม โอ้ยลูกกูอยู่บ้านโคกก็บ่มา
<laughs>
เห็นหน้าเห็นหนูเด้ลูกเอ้ย
อ่า เพราะว่าเราก็บ่ได้สู่มาก็ว่า เอ่อถามข่าวนำบ่าวพรถามข่าวนำบ่าวลาวอยู่
อืม
แต่มื้อนี้ก็ไปพุ่นแหละไปมาแต่เมือง ไชภูทองพู้
เออ
ลงมาแล้วก็ มาแวะหายาย หาซื้อข้าวมาให้
โดย
กระสอบหนึ่ง
โดย
โดยแต่ว่าเจ้าบ่มีข้าวกิน
จ้า บ่มีแล้ว
บ่มีเนาะ
โดย
โดยโดยเราลงไปเอามาให้กันเด้อสักจักหน่อยเด้อ
โดย โดย
เจ้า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 
โอ้ยไม่แห้งเลยเห็นลูกข่อย
เอ้ยมีแฮงบ่
ก็เดียวว่าเจ็บก็เดียวว่าไข้ลูกเอ้ย
บ่บ่ได้ บ่ได้เป็นหยังดอกอยู่ดีมีแฮงอยู่
จ้า จมอยู่
เจ้าคิดฮอดเราอยู่บ่
จมแล้วน้องก็ขึ้นฮอด แม่เอ้ยอายเฮาบ่เห็นมา
โอเคพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็เอา มาม่าปลากระป๋องให้เราก่อน แล้วก็ข้าวสารกระสอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อเราได้กินโอ้ยอยู่ผู้เดียวเรา
จ้าถูกลูกเอ้ย โอ้ย
อายาย
อาลูกมาเอ้ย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 อูบลูก
ฮึบ โอเค
อาถู ลูกก่อน
เดี๋ยวก่อนนักบ่ อ่าเดี๋ยวให้จะเป็นยกเอาเข้า
เลย
เออ เดี๋ยวบ่เตียงไปเอาเข้าก่อนบัดนี้เพราะว่า
โอ้ยไม่เห็นไอ้ลูกคนมา
<laughs>
ไม่เห็นตั้ง
อึ๊บเดี๋ยวบ่เตียงขออนุญาตยกเข้าก่อนพี่น้องเลย มาผู้เดียวมื้อนี้เนาะ ปึ๊บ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 
อืมมา
ตึ้ม
ลูกเออ เดี๋ยวว่ารถผู้ไรฉันบอก
ไป พี่น้องบัดนี้ ลุยเนาะ มีคนตกมันตินกับนม โอ้ยยกเข่าสำนี้สิกระเมื่อย หัวยายหัว
ว่าอะไรเอ่ย
เออ
หันแห้งแห้งกว่า แม่
อึ๊บ
โอ้ยลูกละ
โดย
อืม
เอา ได้กินเฮิงเติบอยู่หรอกสอบหนึ่งเนาะยายเนาะ
โดย โอ้ย เข่าอัน พ่ออามาจะพุ่นกะฮักกะเบิด
บ่
เด้อ
โอ้ย นี่นะกับไข่มาไว้ให้เจ้า
เออจ้า
กับมีแล้วกับปลากระป๋อง
เลย
แล้วก็โอวัลตินนี่
เออ
ไว้ส่งกิน
เลยเลยเลย
เนาะ แล้วก็นมแล้ว
เลย
มักกินอยู่บ่โอวัลติน
กินอยู่
โอ้ โดยโดยโดย กับอื่นบ่บ่มีเงินไปไปหมู่บุญซะบ่
โดย
โอ้เพิ่งหาเงินให้ยายก่อนซั่น เฮ้ยเนาะ เงินไปบ่หมู่บุญซื้อก็บ่มี
บ่ม
สองีพันกีบนี่ได้บ่มี โพดโพ
จุ่มหาลูกกับมันงอดอย่างเงี้ย
<laughs> เอาซะจะเอาเงินไปให้หมู่บุญนี่ ห้าแสนกีบ
โดย
เอายายโดยเดี๋ยวจะชื่อเครื่องชื่อของหั่นแหละเดี๋ยวเฮาสิ
เออ
อ่านชื่อผู้ใหญ่เพิ่นฝากให้ อ่า ซื้อเครื่องมาให้เจ้าแล้วก็เอาเงินให้เจ้าในมื้อนี้เนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวให้ยายขอบมุกขอบใจเพิ่นแน่
โดย
อ่าเพิ่นชื่อลุงสูงแล้วก็ป้าทองปานเด้อ
โดยโดย
อยู่รัฐฟลอริดาอยู่อเมริกาเนาะ
โดย โอ้จ้า
อ่าขอบบุญขอบคุณเพิ่นแน่ขอบมุกขอบใจเพิ่นแน่เด้อ
ขอบคุณคุณ โดยขอบคุณขอบคุณในพ่อแม่ อันนี้เด้อแม่ย่าเอ้ยอยู่ดีไม่แห้ง
โดย เจ้า
ให้เงินคำไหลเข้ามาโฮมอัญญาเด้ออยู่ดีไม่แห้งผู้ขานี่แล้ว
โดยสาธุ
จ้าธุ
ยายก็คือกันเด้อ
โดย
อ่าบัดนี้ก็ให้อยู่ดีมีแฮงแล้วก็ อ่าบ่ต้องไปหาหยังก็ได้แนวในครบในกินเราซื้อมาให้แล้วก็อยู่เรือนอยู่ซาน
โดยโดย เออบ่ไปแล้วบาด
โดย
มาเลยพ่อนหาย ยักไปจัง
บ่
หาย
<laughs>
หายแม่ไป
อ่า <laughs>
มันจะไปอะไรให้หมู่ไปไปอยู่อะไร
โดย
อยากไป
หมู่พาไปหาไปเฮ็ดก็พอจะไปเนาะ
โดย
โอ
สา
้
ธุ
โดย
ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อพ่อคุณพ่อคุณแม่ก็ดี
โดย
เห็นได้ที่แล้วช่วยเหลือผู้ขาไก่ชาธุให้มันให้ยืมไปเมื่อหน้าเมื่อในโชคให้มา
โดย
ให้อยู่ดีไม่แห้ง
สาธุ ดีใจอยู่บ่ให้เฮามาหา
ดีใจแหละบาทนี่เห็นลูกแหละ
โดย
ตะกี้บ่เห็นจมอยู่ถามหาอยู่
บ่
โดย
อื
พอลูกกูดี
ม
ผู้แลเพิ่นยังบ่มาว่ะ
อ๋อ
เพิ่นยังไปเห็นเวียก
โดยโดย
โอ้ยลูกกูกูอยากเห็นเลยว่ะ
<laughs>
เห็นตั้งแต่พุ่น
เห็นตั้งแต่มันปลูกเรือนใหม่ๆเนาะ
อืม
อืม
ข้ามันปากมันบ่ได้ชูมา
อืมเพิ่นเพิ่นก็เจ็บนั่นแหละบ่พรก็
มันมาเธอเดียว เออ
เพิ่นก็ไปปาดไส้ติ่งเพิ่นก็ขับรถหลายบ่ได้เนาะ
โดย อืม
อ๋อ
โอ้ยตัว เอาตัวรถไฟชูตัวเขาหลหัว
<laughs>
คงอยู่ในรถก็บ่ติง เห็ดนิ่งอยู่
ลองเบิ่งยายว่าลองเบิ่งใจยายสิจำรถเราได้บ่ว่าสิจำได้บ่วะ <laughs> อ่ะซั่นเราเมือปะได้บัดนี้
อยู่ดีไม่แห้งช้า
โด ยโดยโดย อ่ายายก็ให้อยู่ดีมีแรงเนาะให้
คำโดย
อ่าอยู่คนเดียวก็ระวังแหน่เด้อฟืนไฟ
โดย
จุอยู่เทิงเรือนซ้ำเนาะ
โดย
อืมค่ำมาก็
คณะ
มอดอยู่บ่เวลาเขาหลับเขานอนโดย
หมอ นี่หมอจะมาหาชื่อเอาอะนะ อัน อย่างอันฉันบีบเอานะ
อันไฟฉายนะบ่
บ่
ไม่ใช่ซะ
นะก็เจ้าชื่อ
ไฟไฟนี่บ่ยาย
เออ
อ๋อไฟบ่แม่นไฟตากแดดบ่
บ่
บ่แม่นเอาไฟฉายบีบเยื้องเอางี้ แบบ
บันเมื่อแล้วเขาฉากนะ
อ๋ออ๋ออันฉากเอาเป็นคือเป็นหลอกไฟนะ
เนี่ย เออ
โอ้ จะมีอยู่บ่บ่อนสาก
มี
อ๋อขอสากน้ำหมู่นี้
เออชาติน้ำลูกน้ำหลาน
ได้ได้ได้เฮาสิซื้อมาให้
ชื่อไม่แม่แน่
โดยดอกไผ่แบบบีบเอาสากเอาเนาะ
เออโดย
โอ้เดี๋ยวนี้จะใช้ตะเกียงบ่เดี๋ยวนี้
โดย
อื
ใช่ตะเกียง
ม ได้ได้เฮามามื้อหน้าสิซื้อมาให้ซะ
จ้าถูก
โดยบ่ยากดอกซำดอกไฟซื่อน่ะ อ่ามันมันมันมืดเนาะยายเนาะ
โดย
พุ่นน่ะเราอยู่ผู้เดียวเราก็ย้านได้พี่น้องเอ้ยมันมืดมันค่ำอืม
มีแต่ข้าวอะไรมาจอบ
ใต้แต่ตะเกียง
โดย
อืม
อยู่ผู้เดียวเลย
โดยโดยเอาสาวเมื่อป้าเด้อมันค่ำแล้วบัดนี้เด้อยายเด้อ
เป็นเพียงอันลูก
ขนม
เออ
อ่ากินกินอยู่บ่เจ้าขนม
กินอยู่
เออขนมปังนี่แซ่บได้
โดยโดย
อ่านี่ก็โอวัลตินชงใส่น้ำร้อนกินมีวิตามิน
โดย เออ
เออ <laughs>
สาธุโชคมาลูกเอ้ย
โดย
โอ้ชักว่าชักยาตะวินจนข้านไป
บ่
ชงเข็ม
จะเป็นหยังเนาะ
ชักยา
ซักยาโควิดนี่
เออ
โอ้
จนข้านไปเขาว่าขวัญ
อ่ามันเมื่อยบ่ยาย
มันเมื่อย
เออ
ดูดคือเป็นรอยกินเอาตายโลดเป็นรอยบาด
อืม
ลูกกูมามันสิท่วงกูแล้ว
อืม วันนี้เฮิงบ่เพื่อสิสิสิคือเก่า
มา ฮะ
เฮิงบ่เพื่อมันสิดีขึ้น
ไข้แน่
อืมจักมื้อมันจั่งไข้
โอ้ยจนตั้งแต่เดือนหกพูด
จนฮอดปานนี้
อืมหากะไข้
ป๊า ว่าไปแต่
จัดแหละลูกเอ้ยมึง
อืมเอาเอาเฮาค่ำแล้วเฮาเมื่อป้าได้เด้ออันยายเด้อโดยอยู่ดีมีแฮงเจ้าก็ได้เจ้าเจ้าเจ้า
คำเลย อืมดีมีแห่งจ้า
ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทาง กลับบ้านกลับช่องก่อนค่ำมืดแล้วบัดนี้เนาะเพื่อมาฮอดเรือนเราก็ค่ำพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ เราก็ยังอยู่เย็นเป็นสุขอยู่เนาะอ่า ก็ถือว่า เราก็ อยู่กันกับลูกแต่ว่าลูกอัน ไปดำไร่ดำนารับจ้างช่วย เพิ่นเนาะ อ่าแล้วกัน นี่เดี๋ยวบ่เตียงสิยุ่มเบิ่งน้ำน้ำแล้วก่อนพี่น้องเอ้ย ก็แห้งอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยออกเนาะ อ่าดีอยู่น้ำใสกิ๊บเลยพี่น้องเอ้ย อ่าแล้วก็โอเคชีวิตแล้วเนาะ ก็เฮือนก็บ่ใหญ่บ่สูงแต่ว่าก็ยังดีกว่าเฮือนเก่า แต่ก่อนพี่น้องเอ้ยถือว่าหนักหน่วงทะนวงในแต่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เราก็ดีขึ้นแล้วมีแต่ขาดข้าวน้ำซ้ำปลากินแล้วก็เงินค้ำใช้แค่นั้นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็ว่าเอ่อสบายดีอยู่แล้วว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เตียงอ่าแวะเวียนมายามเรา โดนๆพี่น้องเอ้ยเพื่อสิมา ได้มาเนาะบ่ไปหลายหม้องหลายบ่อนพี่น้องเอ้ย การนี้ก็บ่เตียงก็ซื้อข้าวมาให้เราหนึ่งกระสอบแล้วก็มาม่าปลากระป๋องเนาะได้ครบได้กิน อ่าเป็นเงินของลุงสูงแล้วก็ป้าทองปานอยู่ทางรัฐฟลอริดาเนาะอยู่อ่าอเมริกาพี่น้องเอ้ยเพิ่นเห็นคลิปเก่าแล้วก็เพิ่นเรา สงสารเนาะอ่าเพิ่นก็ฝากเงินมาให้บ่เตียงพี่น้องเอ้ย อ่ามาให้เราในมื้อนี้ก็ขอให้อ่าลุงกับป้าขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะ เจ้าให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าเด้อ สาธุเนาะสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยค่อยค่ำลงแลงแล้ว ก็สิกลับบ้านกลับช่องบัดนี้พี่น้องเอ้ยเพื่อฮอดบ้านฮอดช่องเนาะไปหากินข้าวกินน้ำอาบน้ำอาบในพักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้ เอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคน ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ